มานะครับ เดี๋ยวไปดูขนุนกันมานะครับ โอ้โหบ้านนะฮะ นะขออนุญาตนะครับ นะครับ มาโอ้โหฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้ โหดกมาก
ไม่บรรยายแต่ดู
ไม่ต้องบรรยายใช่ไหมอันนี้
ไม่ต้องบรรยายดูเอาเอง
แผ่นเอาเองครับโอ้โหฮะคุณผู้ชมฮะ
ดูเอาเองว่าเป็นยังไง
อุ้ย แล้วไม่ใช่ว่าลูกรีบนะ
ดู
แน่นๆเลยนะดูดิฮะ
อย่าบอกว่า
ดูว่าต้นแค่ได้เพิ่งจะได้2
อุ้ย
ปีต้นนี้แต่ต้นโน้นโน่นไปดูต้นโน้นต้นโน้นก็ต้นนั้นก็ต้นโน้นกองดินเลยเนอะเนอะต้นนั้นกองดินเลยโอ้เนี่ย
ครับผม นะฮะ ครับผม โอ้โหเดี๋ยวไปดูฮะแทนเลยฮะคุณผู้ชมนะขนุนพันธุ์อะไรครับแม่
นี่จำปา
จำปานะโอ้โหถ้ามันสุดๆนี่คือจะใหญ่กว่านี้ไหม
ดะ จำปาดะ ใหญ่
ใหญ่นี่มันยังอ่อนอยู่
นี่มันยังอ่อนมันยังอ่อนอยู่ลูก
เอาเหรอ
นี่มันยัง
ยังอ่อนอยู่
อันนี้คือว่าขนุนอ่อนใช่ไหม
อ่อนอยู่ จ้ะนี่มันยังไม่แก่เนี่ยมันยังไม่
กระโดนอ่อน ยังไม่แก่ลูก
ฉีดหรือรถฉีดหรือรถคุณเขียว
หมดเลย รถโคนค่ะเนี่ยรถโคน
โอ้โหดูดิรถโคนนะ
จ้ะรถโคน
วิธีการของแม่คือว่ารถโคนนะฮะคุณเขียวรถโคนนะครับผม
ละลายน้ำแล้วก็รถ
ละลายน้ำนะครับดูฮะโอ้โหดู
ดูกันไม่ต้อง
และละลาย
นะฮะ
บรรยายนะคะฮะ
กี่แคปซูลครับกี่เม็ด
เนี่ยซื้อมาเม็ดเดียวนะเอามาเม็ดเดียวจากบ้านคนนั้นอ่ะ
เม็ดโอ้โห แล้วก็ใส่น้ำเยอะ
ปานกันมา
ใส่ได้ 3-4 เที่ยวอ่ะ
ไหมครับ
พี่
ใส่
ใส่สามเที่ยวไง
เนี่ยรถไป2 เที่ยวเองเนี่ย
นะฮะดูฮะ
อันนี้รถไป2 เที่ยว
โอ้โหฮะเดี๋ยวต้องถ่ายภาพนิ่งไปดูต้นน้นก่อนนะโอ้โห
เนี่ยรถไป 2เที่ยว ไปดูต้นนั้น
ไม่มีคำบรรยายฮะโอ้ตายแล้วพระเจ้า
คนตากล้องมาขนุน
อันนี้กองดินฮะมาครับ
เหลืองุน
ไปเลยฮะได้ขอดยาไปเลยครับโอ้โห
ดูลูกใหญ่ดูพี่
โอ้โหดูฮะ
นี่คือนี่
เต็มที่นี่จะอีกกี่เดือนได้ครับแม่
ประมาณ2 เดือน 2 เดือน
อีก 2 เดือนมันจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะดูดิฮะโอ้ย
ใหญ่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 
เนี่ยลูกนี้สุกนี่เนี่ยเรา
โอ้โหดูฮะแล้วดูลูกโน้นนี่โอ้โหนี่ที่พี่บุษบาถือนะดูมุมโน้นโอ้โห
ลูกนี้สุกเลยเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ
สุก มันซีดหรือเปล่า
โอ้โห ปล่อยครับ
โอ้ยมันสุก
ขี้เกียจฉีดอ่ะแต่
โอ้โหฮะละ
รถ
เทเลย
ใช้รถโคนใช้รถโคนเนี่ยเคยเนี่ยเคยเป็นพั่ว
รถใช้รถเอานะฮะ ครับผม
เป็นพั่ว
งัด โอ้โหเอาละฮะโอ้โหฮะ
เอาละครับ อุ้ย
มะละกออายครับโอ้โหดู
ตุกป่าปลาบุ๋ม
สุกแล้ว
สุกแล้วฮะ
สุกแล้วสุกแล้ว
หนักเลยเท่าไหร่กิโลฮะ
นี่ประมาณ5 โลประมาณ5 โล
โอ้โหลูก5 โลฮะ
5 โล
ครับ
แล้วขายดีด้วยนะขนุนอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยประมาณ5 โล
จำปีใช่ไหมครับผม
อีนี้นี่
จำปา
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 ปลา
จำปีจำปา
ดีไม่จำอวด
จำอวดหน้าม่านครับ
ไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมดู
ยังไม่ยังพูดเยอะ
ไม่รู้เยอะ
เอา
ดูเองนะคะ
โอ้โห
เหนือคำบรรยายไหมคะ
สุดยอดแม่
นี่ถ้าฉีดเนี่ยเรียงเลยผมว่าเนี่ย
เดี๋ยวมันออกแล้วจะเรียงเนาะ
จะตายอะสิแม่ว่ากลัวจะตาย
ใช่
โอ้โหเนี่ยดู
ออก
มันดก
ต้นนี้
มากจ้าเดี๋ยวมัน
มันดก
ลองฉีดดูนะครับ
ได้ครับนะครับเราไปดูต้น
มันดก
นี่ลาดโคนนะขนุนลาดโคน
โน้นฮะ เดี๋ยวเรามานับตรงนี้ฮะโอ้โหนะฮะ
โคนมาโคนมา
โอ้โห
เนี่ยกอง
ดูมาดูตรงนี้
เพิ่งเคยเห็นมันออกกองอย่างนี้เนี่ย
ดินแม่เด็ดไปไม่รู้กี่ลูกเลยนะแม่เด็ดเล็กๆไป
เด็ดไปมากแล้วมันตุกมันทยอยไง
เนี่ยร้อยมัน
ดูฮะโอ้ย
ฉีดนะครับข้างบนจะดก
ขั้วเหนียวมากดูฮะดูฮะ และคือใหญ่ทุกอันนะแม่นะ
ใหญ่ทุกลูก
ใหญ่ทุกอัน ไม่มีแบบว่า
เต่งเต่งเต่ง
เต่งนะเขาเรียกว่าเต่งเนาะอีก
เต่ง
2-3 เดือนเนี่ยอลังการ
ดูเจ้าของที่แต่งไหม
เออ
<laughs> สุดยอดฮะโอ้โหฮะอลังการมากสุดยอดฮะต้องยอมรับว่า
อุ้ย
สุดยอด
ไม่ต้องพูดนะเรื่องขนุน
อีเขียวลาดโคน
ไม่ต้องบรรยายนะคะ
เขียวราดโคน
นี่ ดูเองค่ะ
อีเขียวราดโคนฮะ
1 เม็ดเลยใช่ไหมครับแม่
โอ้โห
ราดเม็ดหนึ่งแต่ไม่ได้ราดทีเดียว
เนี่ยแม่รัด ไม่ได้รัดหมดไม่ได้รัด
ก็ประมาณ 3-4 ครั้งเนาะโอ้โหสุดยอดฮะเหนือคำบรรยายนี่คือซุปเปอร์กรีนคุณเขียวของเรานะฮะสุดยอดฮะถ้าลองเปรียบเทียบใส่กับซาเช่ดูฮะหาซองเล็กๆดูฮะโอ้โหดู
ใช่ใช่
คนละเรื่องเลยฮะ โอ้โหดูฮะ <laughs> สุดยอดเลยคุณผู้ชมฮะเยี่ยมมากเลยนะครับ
เม็ดเล็กๆแต่ผลผลิตเพียบ
โอ้โห ฮะ มะละกออายเลยนะครับวันนี้นะมาไม่ผิดหวังเนาะ
ผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดหวังครับอ่างทองวันนี้นะ
อ่างทอง
โอ้สุดยอดครับขอบพระคุณครับทั้งสามสาวนะครับสามสาวพี่น้องขอบพระคุณนะใครที่สนใจ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะโอ้โหน้ำท่าไม่ได้เลี้ยงเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรใครที่สนใจคุณเขียวมาหาผู้พี่เขาได้เลยนะ
ได้ค่ะ
นะครับรับรองว่าเป็นตัวแทนและจำหน่ายและรวยเนาะ
ค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะขายขนุนปลดหนี้
ดี สุดยอดเยี่ยมไหม
เยี่ยม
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 เยี่ยมไหม
อีเขียวนาโนเยี่ยมมากมากเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเย้โอ้โห